ตัวโหดเบอร์สามเวียดนามเคลื่อนไหวแล้วหลังเกมเสมอทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพรอบชิง เกงอคไฮดาวเตะเวียดนามที่จะสาวหมัดใส่ธีราทรออกมาโพสต์หลังจบเกมรอบชิงนัดแรกในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ควันหลงจากศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านเสมอทีมชาติไทยไป
ซึ่ง
สองต่อสอง โดยเกมดังกล่าวมีประเด็นดราม่าจังหวะที่เวียดนามเสียฟรีคิกและเกงอคไฮกองหลังดาวดังเจ้าของเสื้อเบอร์สามของเวียดนามไปพักอกธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยอย่างรุนแรงด้วยคล้ายๆจะเอามือไปต่อยที่หน้าของธีราทรอีกครั้งอย่างไรก็ตามเกงอคไฮกลับได้เพียงแค่ใบเหลืองจากผู้ตัดสินเท่านั้นล่าสุดเกงอคไฮได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นรูปชูมือพร้อมอีโมจิธงชาติเวียดนามอย่างไรก็ตามกลับมีแฟนบอลไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิมาผลักโกอุ้มทำไมมวยดีกว่าเตะบอลอีก
กับ ตาม อย่าง
หรือจะสู้ไมเคิลเบิร์นยังอินในเกมท้าดวลแข้งเบอร์สามเวียดนาม ไมเคิลเบิร์นอดีตสตาร์แข้งไทยลีกยังอยู่ในอารมณ์เดือดหลังเกงงอกไฮแข้งเบอร์สามของทีมชาติเวียดนามเล่นแรงถึงขั้นโพสต์เบอร์สามเวียดนามต่อยกับกู้เป่า
ไฮ
จากกรณีที่เกมสุดมันในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่ทีมชาติไทยไปเสมอทีมชาติเวียดนาม
ไทย
สองต่อสองมีดินสเตเดียมวันศุกร์ที่
ที่สนาม เมื่อวัน
สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาพร้อมกุมความได้เปรียบด้วยผลอเวโกถึงสองลูก โดยเกมดังกล่าวถือเป็นเกมที่ดุเดือดโดยเฉพาะนักเตะหมายเลขสามของทัพดาวทองอย่างเกงอกไฮที่พยายามยั่วยุนักเตะไทยและเจตนาใช้มือผลักหน้าของธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยเพื่อเป็นการยั่วโมโหหวังให้โกอุ้มฟิลขาดแต่เจ้าตัวดันถูกผู้ตัดสินควักใบตัวเองแทน ล่าสุดไมเคิลเบิร์นอดีตนักเตะชาวเวลส์เคยค้าแข้งในไทยลีกอย่างยาวนานโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวการกระทำของเกงอกไฮว่าเบอร์สามเวียดนามต่อยกับกูเป่าโดยหลังจากที่โพสต์ได้ถูกเผยแพร่ได้มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก
ที่ ได้ ถึง
สำหรับไมเคิลเบิร์นอดีตแข้งทีมชาติเวลส์ ยู สิบเจ็ด ปีและ ยู สิบเก้า ปีปัจจุบันได้ผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิด Academy และซินสตาร์ Academy ร่วมกับจักรพันธ์พรใสและเป็นพิธีกรในรายการล้มบอลขับในช่องทาง YouTube ร่วมกับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยหนึ่งตำนานนักเตะทีมชาติไทยเพิ่งแขวนสตั๊ดไป
อีก ที่